สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันเรื่อง การวัดขนาดของมุมและการจำแนกชนิดของมุมกันนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ เมื่อนักเรียนเรียนจบเรื่องนี้แล้วนักเรียนต้องสามารถ ข้อหนึ่งวัดมุมที่มีขนาดต่างๆโดยใช้โปรเทคเตอร์ได้นะคะ ข้อสองก็คือจำแนกชนิดของมุมได้นะคะ ขนาดของมุมเป็นปริมาณที่เกิดจากการหมุนแขนใดแขนหนึ่งไปทับแขนของมุมอีกแขนหนึ่งนะคะ โดยมีจุดยอดมุมเป็นจุดหมุน หน่วยที่ใช้บอกขนาดของมุมก็คือองศานะคะ เขียนแทนด้วย วงกลมเล็กๆนะคะ แต่แต่เป็นจุดวงกลมเล็กๆที่อยู่ด้านบนนะคะ เมื่อหมุนแขนของมุมครบหนึ่งรอบจะได้มุมที่มีขนาด สี่มุมฉากนะคะ ซึ่งกำหนดให้เท่ากับ สามร้อยหกสิบ องศา หรือ สามร้อยหกสิบ แล้วก็มีวงกลมเล็กๆที่ข้างบน สามร้อยหกสิบ นั่นเองนะคะ มาดูมุมแรกนะคะ ก็คือมุมที่มีขนาด ศูนย์องศานะคะ มุมที่มีขนาด ศูนย์องศา นักเรียนดูจุดที่เส้นสีฟ้านะคะ ก็คือจะแนบสนิทกับเส้นสีดำพอดีนะคะ ก็คือมุมที่มีขนาด ศูนย์องศา ต่อไปนะคะ อันนี้คือแขนของมุมอีกแขนหนึ่ง ต่อไป ถ้าเราหมุนเราถ้าเราหมุนตาม เข็มนาฬิกานะคะ ไปหาเส้นสีฟ้านะคะ ตามลูกศรนะคะ ก็คือจะได้เป็น มุมที่มี ขนาด ไม่เกินเก้าสิบองศา ซึ่งในที่นี้ก็คือมุมแหลมนั่นเองนะคะ จากรูปของข้อสองนะคะ ต่อไปนะคะ รูปของข้อสาม อันนี้คือมุม แขนของมุมอีกแขนหนึ่ง ต่อไปนะคะ เราลากเส้น ไปถึงไปตรง จุดสีฟ้านะคะ ก็จะได้ออกมาเป็น มุมตามรูปนะคะ ซึ่งมุมนี้ถ้าเราเรียนมองด้วยตาเปล่านะคะ ก็คือจะเป็นมุมที่มีขนาด มากกว่า เก้าสิบ องศา ในที่นี้ก็คือมุมป้านนั่นเองนะคะ มาดู รูปที่สี่นะคะ ถ้าเรา หมุนตามเข็มนาฬิกาไปจนถึงเส้นสีฟ้านะคะ ก็คือจะได้ เป็น สองมุมฉาก หรือมุมที่มีขนาดหนึ่งร้อยแปดสิบองศานั่นเองนะคะ ก็คือเก้า หนึ่งมุมฉากเท่ากับเก้าสิบอันนี้มีอยู่สองมุมฉากก็จะได้เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบนะคะ ซึ่ง ถ้ามุมที่กลางหนึ่งร้อยแปดสิบก็คือจะเป็นมุมตรงนะคะ ต่อไปนะคะ อันนี้คือแขนของมุมอีกแขนหนึ่งถ้าเราหมุนตามเข็มนาฬิกาไปเรื่อยๆนะคะ จนถึงเส้นสีฟ้านะคะ ก็คือจากรูปนักเรียนจะสังเกตเห็นว่ามันเลย มันเลยหนึ่งร้อยแปดสิบองศาหนึ่งร้อยแปดสิบองศาลงมานะคะ ฉะนั้น รูป รูปนี้นะคะก็คือจะได้ เป็นมุมกลับนะคะ เพราะว่า มุมกลับ ก็คือมุมที่กลางมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบนะคะ แต่น้อยกว่าสามร้อยหกสิบองศาจะเรียกว่ามุมกลับนะคะ ไปนะคะรูปสุดท้าย ถ้านักเรียน หมุน ตามเข็มนาฬิกามาเรื่อยๆนะคะจนมาทับ กับเส้นสีฟ้าอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็จะได้เป็นมุมที่กลางเท่ากับสามร้อยหกสิบองศานั่นเองนะคะ จากรูปมุม พี เอ็น เอส เป็นมุมฉาก ฉะนั้นเมื่อรังสี เอ็น ที ซึ่งเป็นแขนของมุมแขนหนึ่ง ไปทับรังสี เอ็น เอส ซึ่งเป็นแขนของมุมอีกแขนหนึ่ง โดยให้จุด N เป็นจุดหมุน ขนาดของมุม พี เอ็น เอส จะเป็นหนึ่งในสี่ของการหมุนครบหนึ่งรอบ ซึ่งมีขนาดสามร้อยหกสิบองศา จะได้ว่ามุม พี เอ็น เอส มีขนาด สามร้อยหกสิบองศาหารสี่เท่ากับเก้าสิบองศานั่นเองนะคะ ดังนั้นมุมฉาก จะมีขนาดเก้าสิบองศาค่ะ ข้อตกลงนะคะ ใช้ M แทนขนาดของมุม เช่น ขนาดของมุม พี เอ็ม เอส เขียนแทนด้วยตัว M นะคะ วงเล็บ พยัญชนะภาษาอังกฤษตัวพิมพ์ใหญ่ พี เอ็ม เอส นะคะ แล้วก็มีจุดแหลมๆที่ข้างบนตัว M นะคะ วงเล็บปิด อ่านว่าขนาดของมุม พี เอ็ม เอส หรือขนาดของมุม พี เอ็ม เอส มีขนาด เก้าสิบ องศา เขียนแทนด้วยตัว M วงเล็บเปิด พี เอ็ม เอส วงเล็บปิด เท่ากับ เก้าสิบ องศานะคะ ค่ะ มาดูโปรเทคเตอร์ชนิดครึ่งวงกลมนะคะ โปรเทคเตอร์ชนิดครึ่งวงกลมนะคะ เป็นเครื่องมือสำหรับวัดขนาดของมุมหรือสร้างมุมให้มีขนาดที่ต้องการนะคะ ให้เรียนดูในรูปนะคะ ก็คือแนวเส้นตรงนี้ที่ที่ลูกลูกศรชี้นะคะ ก็คือจะเป็นแนวศูนย์องศานั่นเองนะคะ ส่วนลูกศรสีฟ้าที่ชี้นะคะ ไปที่รูปนะคะ ก็คือจะเป็นจุดศูนย์กลางนะคะ ตรงนี้เรียกว่าจุดศูนย์กลางนะคะ อันนี้ก็คือโปรเทคเตอร์ชนิดครึ่งวงกลมนั่นเองนะคะ ค่ะ มาดูโปรเทคเตอร์ชนิดรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ เป็นโปรเทคเตอร์อีกชนิดหนึ่งที่นักเรียนควรรู้จักนะคะ ก็คือเป็นเครื่องมือสำหรับวัดขนาดมุมหรือสร้างมุมให้มีขนาดตามที่ต้องการ แนวเส้นสีแดงที่ลูกศรชี้ก็คือแนวศูนย์องศานะคะ ส่วนแนวที่เส้นสีฟ้าชี้อยู่นะคะ ก็คือแนวจุดศูนย์กลางนั่นเองนะคะค่ะ มาดูขั้นตอนการวัดขนาดของมุมนะคะ ก็คือจะใช้จุดกึ่งกลางของโปรเทคเตอร์ทับจุดยอดมุมของมุมที่ต้องการจะวัดนะคะ ข้อสองก็คือใช้แนวศูนย์องศาของโปรเทคเตอร์นะคะ ทาบไปบนแขนหนึ่งของมุมนะคะ อย่างเช่นข้อนี้นะคะ ก็คือคุณครูจะใช้โปรเทคเตอร์ทับจุดยอดมุม จุดยอดมุมในที่นี้ก็คือจุด S นะคะ และให้แนวศูนย์องศาของโปรเทคเตอร์ทาบไปบนแขนหนึ่งของมุมนะคะ ครูก็จะให้โปรเทคเตอร์ทาบไปบนแขนหนึ่งของมุม ก็คือทาบไปบนแขน เอส ซี นะคะ ให้แทบให้ทาบกันให้สนิทนะคะ มาดูการอ่านขนาดของมุมนะคะ อ่านขนาดของมุมโดยนับจากศูนย์องศา ที่ตรงกับแขนของมุมอีกแขนหนึ่งไปถึงรอยขีดนะคะ บอกองศาที่ตรงกับแขนของมุมอีกแขนหนึ่ง รอยขีด นั้นจะบอกขนาดของมุมที่ต้องการนะคะ เมื่อเมื่อตะกี้ก็คือเรานำโปรเทคเตอร์มา วัดขนาดของมุม เค เอส ดี โดยการนำโปรเทคเตอร์ วางที่จุดยอดมุมนะคะ ก็คือจุด S และให้แขนของมุม ทาบกับแขนของมุมอีกแขนหนึ่งนั่นก็คือ แขน เอส ดี นะคะ จากนั้น นักเรียนก็ดู ดูรอยขีดอีกเส้นหนึ่งนะคะ ว่ามันจะไปสิ้นสุด ตรงไหนนะคะ จากรูปนะคะนักเรียนดูตามเส้นสีชมพูนะคะ ก็คือตั้งแต่ เส้นสีชมพูมาถึงจุด ที่เป็นเส้นอีกเส้นหนึ่งนะคะ ก็คือ จากรูปข้อนี้ก็คืออยู่ที่ ตรง เจ็ดสิบ นะคะ ดังนั้นจะได้มุม เค เอส ดี มีขนาด เจ็ดสิบ องศา หรือตัว M วงเล็บเปิด เค เอส ดี วงเล็บปิด มีขนาดเท่ากับ เจ็ดสิบ องศานั่นเองนะคะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างต่อไปนะคะ ก็คือ คุณครูจะใช้จุดกึ่งกลางของโปรเทคเตอร์ทาบกับจุดยอดมุมที่ต้องการจะวัดนะคะ โดยให้แนวศูนย์องศาของโปรเทคเตอร์ทาบไปบนแขน หนึ่งของมุมนะคะ อย่างข้อนี้ก็ให้มุมมาเป็น มุม จี เอ็น พี นะคะ คุณครูก็จะใช้โปรเทคเตอร์ ทาบไปที่จุดยอดมุมนั่นก็คือมุม M นะคะ และคุณครูก็จะให้ แขน แนวศูนย์องศาของโปรเทคเตอร์ ทาบไปบนแขนหนึ่งของมุมนะคะ อันนี้ก็คือคุณครูจะให้ ทาบไปบนแขน ของ เอ็น จี นะคะ มาดูการอ่านขนาดของมุมนะคะ โดยนับจากศูนย์องศาที่ตรงกับแขนของมุมอีกแขนหนึ่งไปจนถึงรอยขีดนะคะ องศาที่บอกตรงกับแขนของมุมอีกแขนหนึ่ง รอยขีดนั้นจะบอกขนาดของมุมที่ต้องการวัดนะคะ เมื่อตะกี้นะคะ คุณครูนำโปรเทคเตอร์มาวางไว้ที่จุดยอดมุมนะคะ แล้วก็ให้แขนของมุมทาบไปกับแขนของมุมอีกแขนหนึ่งนะคะ นั่นก็คือ G N G นะคะ เมื่อ เมื่อเรามองจากเส้นสีฟ้าไปจนถึงจุดสิ้นสุดหรือเส้นอีกเส้นหนึ่งนะคะ ก็คือข้อนี้จะได้มุม จี เอ็น พี มีขนาด หนึ่งร้อยสามสิบห้า องศานะคะ หรือตัว M วงเล็บเปิด จี เอ็น พี วงเล็บปิด เท่ากับหนึ่งร้อยสามสิบห้า องศานั่นเองนะคะ จากรูปนะคะก็ให้หาขนาดของมุม เอ็กซ์ อี แอล ว่ามีขนาดกี่องศานะคะ เพื่อความสะดวกในการวัดขนาดของมุม นักเรียนสามารถใช้โปรเทคเตอร์ต่อแขนของมุมออกไปได้นะคะ ซึ่งขนาดของมุมจะเท่าเดิมนะคะ อันนี้ก็คือจะต่อแขนของมุมออกไปเพื่อให้ยาว เพื่อให้ยาวขึ้นนะคะ จะได้มองเห็นชัดขึ้นนะคะ เมื่อเราต่อ เมื่อเราต่อรังสี อี แอล ให้ยาวขึ้นนะคะ เพื่อให้อ่านขนาดของมุม เอ็กซ์ อี แอล ได้นะคะ จะได้ เอ็กซ์ อี แอล นะคะ เมื่อเราวางโปรเทคเตอร์ไปที่จุดยอดมุมแล้ว เราให้แขนของมุมทาบไปกับแขนของมุมอีกแขนหนึ่งนั่นก็คือ อี เอ็กซ์ นะคะ เมื่อเราเริ่มอ่านขนาดของมุมนะคะ ข้อนี้ก็จะได้ จะได้มุม เอ็กซ์ อี แอล มีขนาด ห้าสิบแปด องศา หรือตัว M แล้วก็วงเล็บเปิด เอ็กซ์ อี แอล วงเล็บปิดเท่ากับ ห้าสิบแปด องศานั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะให้หาขนาดของมุมนะคะ และบอกชนิดของมุมพร้อมอธิบายเหตุผลนะคะ อย่างข้อนี้นะคะ ก็คือเราจะใช้โปรเทคเตอร์ทาบไปที่จุดยอดมุมนั่นก็คือมุม N นะคะ แล้วก็ให้แนวศูนย์องศาทาบไปกับแขนของมุมอีกแขนหนึ่งนั่นก็คือ เอ็น จี นะคะ ต่อไปเราจะอ่านค่านะคะ อ่านค่าของมุมจากเส้นสีฟ้านะคะ ก็อ่านไปจนถึงแนวที่เส้นอีกเส้นหนึ่ง ขีดเอาไว้นะคะ ก็คือจะได้มุม M วงเล็บเปิด จี เอ็น พี เท่ากับ หกสิบ องศา และมุม จี เอ็น พี จะเป็นมุมแหลมนะคะ เพราะมีเพราะมีขนาดน้อยกว่า เก้าสิบ องศานะคะ ให้หาขนาด และบอกชนิดของมุมพร้อมอธิบายเหตุผลนะคะ ข้อนี้นะคะก็คือ เขาให้มุมมาเป็นมุม แอล เอ็น เอ็น นะคะ คุณครูคุณครูก็จะใช้ โปรเทคเตอร์ทาบไปที่จุดยอดมุมนั่นก็คือมุม M นะคะ ต่อไปให้แนวศูนย์องศาทาบไปกับแขนของมุมอีกแขนหนึ่งนะคะ จากรูปนักเรียนสังเกตเห็นว่ามันเลย เก้าสิบ องศานะคะ ดังนั้นเมื่อเราอ่านค่านะคะทำเส้นสีเขียวนะคะ ก็จะได้มุม แอล เอ็น เอ็น เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม องศานะคะ ซึ่งมุม แอล เอ็น เอ็น เป็นมุมป้านนะคะ เพราะว่ามีขนาดมากกว่า เก้าสิบ องศานั่นเองนะคะ ชนิดของมุมต่างๆจำแนกตามขนาดได้ดังนี้นะคะ รูปแรกนะคะก็คือมุม A จะเป็นมุมศูนย์องศานะคะ ต่อไปรูปที่สองนะคะ ถ้านักเรียนมองที่เส้นสีแดงนะคะ ก็คือตรงนี้จะเป็นมุมฉากพอดีนะคะ แต่ว่ารูปที่เขาให้มา มันน้อยกว่าเส้นสีแดงนะคะ ดังนั้นมุม B จะเป็นมุมแหลมนะคะ มุมศูนย์จะมีขนาดศูนย์องศา มุมแหลมจะมีขนาดมากกว่าศูนย์องศา แต่น้อยกว่า เก้าสิบ องศาค่ะ ต่อไปนะคะ มาดูมุมฉากนะคะ จากรูปนะคะ ก็คือจะได้มุม C เป็นมุมฉากนะคะ มุมฉากก็คือมุมที่มีขนาดเก้าสิบ องศานะคะ หรือหนึ่งมุมฉากนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ มาดูรูปที่สองนะคะ นักเรียนเห็นแนวเส้นของเส้นประสีแดงไหมคะ จากรูปนะคะ รูปนี้มันมีขนาด ถ้าเราดูจากแขนของมุม อีกแขนหนึ่งนะคะ ไป ถึงแขนของมุมอีกแขนหนึ่งจะสังเกตเห็นว่ามันเลยเส้นประออกไปนะคะ ดังนั้นมุม D จะเป็นมุมป้านนะคะ มุมป้านก็คือมุมที่มีขนาด มากกว่า เก้าสิบ องศา แต่น้อยกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ นะคะ มาดูขนาดของมุม ต่อไปนะคะ ก็คือมุมตรงจะมีขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ จากรูปนะคะ ถ้านักเรียนวัดขนาดของมุม ตามแนวเส้นโค้งนะคะ จากแขนของมุม เส้นหนึ่งไปไปถึงแขนของมุมอีกเส้นหนึ่งตามเส้นโค้งนะคะ ก็คือจะได้ มุม E เป็นมุมตรงนะคะ ก็คือมีขนาด สองมุมฉากหรือ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ ต่อไปนะคะ ข้อนี้เขาให้มุม F มานะคะ ก็คือถ้านักเรียนวัด โดยใช้โปรเทคเตอร์ วัดจากแขนของมุมอีกแขนหนึ่งไปถึงแขนของมุมอีกแขนหนึ่งตามแนวเส้นโค้งนะคะ ก็คือจะได้มุม F เป็นมุมกลับนะคะ เพราะว่า ถ้านักเรียนใช้โปรเทคเตอร์วัด มุม F จะมีขนาด มากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ นะคะ แต่น้อยกว่า สามร้อยหกสิบ ดังนั้นมุม F จะเป็นมุมกลับนะคะ นิยมเขียน สัญลักษณ์ของมุมแล้วก็มีเส้นสี่เหลี่ยมเล็กๆที่ข้างในนะคะ เพื่อแสดงมุมฉากนะคะ ส่วนมุมแหลมมุมป้านและมุมตรง อาจจะเขียนส่วนโค้งของวงกลม จากแขนหนึ่งไปยังอีกแขนหนึ่ง เพื่อแสดงมุมที่ต้องการ แต่มุมกลับต้องเขียนส่วนโค้งของวงกลมเพื่อแสดงมุมกลับ ตามรูปนะคะ จากรูปนะคะก็จะได้ มุม D D A เป็นมุมฉากนะคะ เพราะว่ามีสัญลักษณ์ มุมฉากอยู่ที่มุมอยู่ที่จุด B นะคะ ต่อไปนะคะ ถ้าก็ให้บอกขนาดของมุมที่เราสามารถบอกได้อีกนะคะ ก็คือมุม A B C นะคะ ก็คือ เอ บี ซี จะเป็นมุมแหลมนะคะ เพราะว่ามีขนาดน้อยกว่า เก้าสิบ องศานะคะ ส่วนอีกมุมหนึ่งนะคะ ก็คือมุม ดี บี ซี นะคะ ดี บี ซี นะคะ ถ้านักเรียนนำโปรเทคเตอร์ มาวัดขนาดของมุมนะคะ โดย นำโปรเทคเตอร์ทาบไปที่แขนของมุม D C นะคะ วัดทวนเข็มนาฬิกานะคะ ไปจนถึง ดี บี นะคะ ก็คือจะได้ มุม ดี บี ซี เป็นมุมกลับนะคะ เพราะว่า มีขนาดมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา แต่น้อยกว่า สามร้อยหกสิบ องศานะคะ มาดูการวัดขนาดของมุมกลับนะคะ การหาขนาดของมุมกลับ เนื่องจากเมื่อหมุนแขนของมุมครบหนึ่งรอบ จะได้มุมที่มีขนาด สามร้อยหกสิบ องศา ดังนั้นการหาขนาดของมุมกลับ อาจทำได้โดยการวัดขนาดของมุมที่เหลือ แล้วนำไปลบออกจาก สามร้อยหกสิบ องศานะคะ อย่างข้อนี้ก็ให้มาเป็น T มุม ที เอ็น อาร์ นะคะ การที่เราจะรู้ว่าเขาให้เราหาขนาดของมุมกลับใช่หรือไม่ นักเรียนก็มาดูที่ เส้นโค้งมันอยู่ที่ด้านนอกนะคะ ตรงนี้ ฉะนั้นข้อนี้ เขาให้เราหาขนาดของมุมกลับนะ นะคะ การหาขนาดของมุมกลับก็โดยใช้ไม้โปรเทคเตอร์มาวางที่จุดยอดมุมนะคะ ให้แนวเส้นของศูนย์องศาทาบไปที่แขนของมุมนะคะ นั่นก็คือ เอ็น อาร์ นะคะ เมื่อเราวัดขนาดของมุมตาม ตามเส้นนะคะ ตามเส้นสีฟ้านะคะ ก็จะได้ เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ องศานะคะ จากรูปมุม ที เอ็น อาร์ เป็นมุมกลับนะคะ มุมที่เหลือเป็นมุมป้านนะคะ เมื่อกี้เราวัดได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศานะคะ จะได้ มุม ที เอ็น อาร์ เท่ากับ สามร้อยหกสิบ องศา ลบ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศานะคะ จะได้เป็น สองร้อยสี่สิบ องศา หรือ ตัว M วงเล็บเปิด ที เอ็น อาร์ วงเล็บปิด เท่ากับ สองร้อยสี่สิบ องศานะคะ มาดูการวัดขนาดของมุมกลับอีกสักหนึ่งข้อนะคะนักเรียน ก็คือจากรูปก็ให้มุมมาเป็นมุม วาย พี อี นะคะ การที่เราจะรู้ว่า ข้อนี้เป็นมุมกลับใช่หรือไม่นักเรียนก็มาดูที่เส้นโค้งนะคะ เส้นโค้งมันอยู่ที่ด้านนอกนะคะ ปกติมันจะอยู่ที่ด้านในนะ ฉะนั้นข้อนี้ก็คือเขาให้หาขนาดของมุมกลับนะคะ การหาขนาดของมุมกลับ เนื่องจากเมื่อหมุนแขนของมุมครบหนึ่งรอบ จะได้มุมที่มีขนาด สามร้อยหกสิบ องศา ดังนั้นการหาขนาดของมุมกลับ อาจทำได้โดยวัดขนาดของมุมที่เหลือ แล้วนำไปลบออกจาก สามร้อยหกสิบ องศานะคะ หลักการวัดขนาดของมุมนะคะ ก็จะใช้ไม้โปรเทคเตอร์นะคะ วางไปที่จุดยอดมุมนะคะ นั่นก็คือจุด P นะคะ จากนั้นให้แนวเส้นศูนย์องศาทาบไปกับแขนของมุม นั่นก็คือ ที อี นะคะ เราอ่านค่าของมุมจาก จากเส้นสี ศานะคะ ไปถึง ไปถึงแขนของมุมอีกเส้นหนึ่งนะคะ ก็จะได้เป็น หกสิบห้า องศานะคะ จากรูป วาย พี อี เป็นมุมกลับนะคะ มุมที่เหลือเป็นมุมแหลมนะคะ เมื่อกี้เราวัดได้ ก็คือวัดได้ขนาด หกสิบห้า องศานะคะ ดังนั้นจะได้ว่ามุม วาย พี อี เท่ากับ สามร้อยหกสิบ องศา ลบ หกสิบห้า องศานะคะ เท่ากับ สองร้อยเก้าสิบห้า องศานะคะ หรือ ตัว M วงเล็บเปิด Y P E วงเล็บปิด เท่ากับ สองร้อยเก้าสิบห้า องศานะคะ ค่ะ คุณครูก็ขอจบการนำเสนอเกี่ยวกับการวัดขนาดของมุมและการจำแนกชนิดของของมุมไว้เพียงเท่านี้นะคะนักเรียน แล้วพบกันใหม่คราวหน้านะคะ สวัสดีค่ะ